เวียร์ ศุกลวัฒน์ ละคร กรงน้ำผึ้ง ตั้งตารอช่องเจ็ดสปอยละคร กรงน้ำผึ้ง ล่าสุด เวียร์ ศุกลวัฒน์ รับหน้าที่ป๋าดันนางเอกน้องใหม่ พระภัยรมิดา กระแสปังตั้งแต่ละครยังไม่ออนแอร์ไรเลยค่ะ สำหรับละครเรื่องกรงน้ำผึ้ง นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ และพระภัยรมิดา ล่าสุดในอินสตาแกรมช่องเจ็ด ได้โพสต์ภาพหนึ่งในฉายละครโดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ช่วงปรับอารมณ์กับเด็กดื้อๆแบบนี้ให้ทำยังไงดีคะ สำหรับเรื่องย่อละคร กรงน้ำผึ้งเป็นเรื่องราวของรักต้องห้ามที่เกิดท่ามกลางการแย่งชิงมรดก โดยเรื่องนี้พระเอกเวียร์ได้ประกบนางเอกน้องใหม่ พระภัยรมิดาธีราพัฒน์ สาวหน้าสวยที่เคยมีผลงานการแสดงมาก่อนหน้านี้ เรียกว่ารอจับตาเคมีคู่นี้เอาไว้เลย ต้องบอกเลยว่าละครเรื่องนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกของพระนางทั้งสองคน ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับตื่นเต้นหนักมาก เพราะเป็นละครเรื่องแรก หลังต่อสัญญาของเวียร์ ศุกลวัฒน์แฟนๆก็ลุ้นหนักมากว่านางเอกคนไหนจะมาประกบคู่ด้วย โดยล่าสุด กรงน้ำผึ้งก็เริ่มถ่ายทำแล้วทำให้เห็นความน่ารักและเคมีของคู่พระนาง ต้องบอกเลยว่าฟินมาก นอกจากนั้นยังมีนักแสดงหนุ่ม เกรท โสภณและนักแสดงสาวสกายมาเรียจับคู่เพิ่มสีสันให้เรื่องนี้ด้วย เรื่องย่อ เพียงครั้งแรกที่ได้พบกับเธอชอลำพลก็รู้ได้ในทันทีว่า ลมหายใจของเขาไม่ได้มีไว้เพื่อตัวเองเพียงคนเดียวอีกต่อไป แต่เขาจะทำอย่างไรเมื่อจู่ๆหญิงสาวที่ขโมยหัวใจเขาไป ก็ปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะ คุณย่า ของเขา เตียวเหลง นักธุรกิจคนดังแห่งเมืองภูเก็ตถูกอำพรางปมปริศนาอันแสนซับซ้อนซ่อนเงื่อนทำให้ ชอลำพล หลานรักนอกสายเลือดต้องปวดหัวกับการค้นหาความจริงแต่ยิ่งสืบ เขาก็ยิ่งหลงทางแถมยังมีความรักระหว่างเขากับ สายน้ำผึ้ง คุณย่าสาวมาให้หัวใจปั่นป่วนเสียอีก เพียงแค่ได้จุมพิตโดยบังเอิญชอลำพลก็ประทับใจไกด์สาวแสนสวยคนนั้นตลอดมา จนกระทั่งต่อมาหญิงสาวผู้ติดตราตรึงใจเขาแท้จริงคือ สายน้ำผึ้งภรรยาน้อยของเตียวเหลงคุณปู่บุญธรรมของเขาเอง สายน้ำผึ้งจึงมีศักดินาเป็น คุณย่า ของเขาและเขายังต้องรับหน้าที่ปกป้องอารักขาคุณย่าผู้ความจำเสื่อมอีกด้วยแต่จะทำไงได้ เมื่อทั้งชอลำพลและสายน้ำผึ้งต่างก็มีใจให้กัน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดไหมทันใจ ของพวกเราและอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ